ครับ ผมจะเล่าให้ฟัง หลังจากที่ผมนั้นตกเป็นเหยื่อ คลื่นเสียง V ทู เค นะฮะหรือเอ่อเป็นคลื่นเสียงชนิดหนึ่ง ที่ได้เข้าไปคุยกับประเทศชาตินะและประเทศชาติเนี่ย ก็บอกว่าผมไม่ผมไม่มีทาง ที่จะหาย จากเสียงที่ได้ยิน เพื่อประเทศชาตินะแล้วก็สั่งว่าพวกมันเนี่ยฝังชิปตามตัวเราเนี่ยหาอะไร ยังไม่รู้ละครับว่าตัวอะไร หลังจากที่ผมเข้าไปร้องเรียนหน่วยงานความมั่นคงจังหวัดบุรีรัมย์นะทางพันโทโอภาสเนี่ย ทางพันโทโอภาส ได้มีการ เรียกตัวถามภายใน แล้วท่านโอภาส พอหลังจากที่มีการเรียกตัวถามภายในเนี่ยท่านโอภาสเนี่ยพันพันตำรวจโทเออพันเอกนะ พันเอกโอภาสเนี่ยก็ได้ทำการปิดปากตัวเองแล้วก็เหมือนการสื่อสารในใจ เหมือนการปิดปากแล้วก็สื่อสารในใจเพื่อตอบตัวที่ มีการเรียกถามว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ หลังจากนั้น ผมได้เข้าไปร้องเรียนอีกนะอ พอเข้าไปเนี่ย ร้อยเอกอนุกูลเนี่ย ร้อยเอกอนุกูลเนี่ยกำลังนั่งทำหน้าที่อยู่นะกำลังนั่งทำเอกสารอยู่ หลังจากนั้นมีเสียงครับ มีเสียงว่าเ, เพิ่มงานนะมีเสียงพูดเพิ่มงานนะ เเหมือนการใส่ตัวเหมือนระเบียบตัวนะเหมือนการใส่ตัวเหมือนระเบียบตัวก็ทำการสร้างตัวใครเป็นการสร้างตัวทหาร บอกว่าเพิ่มงานนะได้ยินคำว่าเพิ่มงานให้ร้อยเอกอนุกูล หน่วยงานความมั่นคงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หลังจากนั้นก็เห็นทหารยกเอกสารมาวางไว้ ให้กับร้อยเอกอนุกูล นะซึ่งเป็นตรงนะ ผมเคยเห็น นายทหารที่ไปบ้านผมเนี่ยที่ขับรถเบนซ์สปอร์ตเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าถ้าในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคต จะมีการวางระบบรูปแบบใหม่ ผมไม่แน่ใจว่าการวางระบบรูปแบบใหม่เนี่ยใช้การบริหารตัวหรือเปล่า การสร้างตัวเปรียบเสมือนตัวคนนะเหมือนการกลไกการทำงานของชาติกลไกการทำงานต่างๆการสื่อสารแต่ละส่วน นะครับแล้วก็ได้ยินเออพอมีการรู้ทันเนี่ยกลุ่มพวกเนี้ยมันก็จะปิดปากตัวเองเมื่อนั่งดูหน้าเครื่องเนี่ยก็จะปิดปากตัวเองนะแล้วก็สื่อสารกันในความคิดสัญญาณมันก็จะดิ่งออกนะ ผมก็สามารถที่จะทำได้เพราะผมนั้นยืนฟัง นะผมยืนฟังการเรียกตัวถามนะแต่ว่าแต่ละตัวที่ออกบอกข้อมูลนั้นไม่ตรงนะผมไม่แน่ใจว่าที่เสนายทหารบอกว่าถ้าในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านสวรรคตเนี่ย จะมีการวางระบบรูปแบบใหม่ผมไม่แน่ใจว่าการจัดการบริหารตัวตามลำดับชั้นหรือเปล่าในสิ่งที่ผมเห็นมาแปดปี